ก่อนที่ทุกคนจะบอกว่าโอ๊ยคู่นี้ไม่มีทางได้เจอกันหรอกคู่นี้เจอกันไม่ได้ แต่ว่าก็ยังอยากให้เจอกันอยู่ดีนะคะ ตะวันฉายปะทะซุปเปอร์เล็กคู่นี้นะคะ ถ้าได้เจอกันจริงๆเนี่ยคิดว่าทุกๆคนนะคะ ถึงแม้ว่าคนที่จะบอกว่าไม่ได้เนี่ย ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอดูคู่นี้กันแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะซุปเปอร์เล็กเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆในกติกามวยไทยของ ONE Championship เขาสามารถเอาชนะตำนานของกีฬานี้มาแล้วหลายคน อย่างเช่นนักมวยอย่างรถถังจิตเมืองนนท์ทาเครุ และโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ นี่แค่ยกตัวอย่างมาบางส่วนนะคะ เขาไม่ได้แค่เอาชนะคนที่เป็นแชมป์อย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะคะ แต่เขายังทำให้การต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยมันดูง่ายมากๆ ซุปเปอร์เล็กกำลังพยายามที่จะสร้างตำนาน และกำลังจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากความพยายามของเขา และเขาประสบความสำเร็จจากการเป็นแชมป์ใน 2 รุ่นด้วยกันค่ะ เส้นแรกมาจากรุ่น Flyweight เส้นที่ 2 มาจากรุ่น Bantamweight แต่นักสู้แบบซุปเปอร์เล็กเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะหยุดแค่นี้นะคะ และพยายามที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ด้วย แค่ดูจากการที่เขาเนี่ยท้าทายตัวเองอยู่สม่ำเสมอนี่จะไม่เซอร์ไพรส์เลยนะคะ ถ้าเขาเนี่ยขยับขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทและท้าตะวันฉายเพื่อที่จะชิงเข็มขัดแชมป์ของเขา การต่อสู้แบบนี้แหละค่ะที่จะทำให้นักมวยเนี่ยมีวินัย ยอมตื่นนอนตอนตี 5เพื่อที่จะไปวิ่ง การต่อสู้แบบนี้นี่แหละค่ะที่จะทำให้นักสู้เนี่ยกลับมาจดจ่อกับการต่อสู้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนทุกลมหายใจคือการต่อสู้ การต่อสู้แบบนี้นะคะ จะเป็นแรงจูงใจให้นักสู้เนี่ยทำงานหนักฝึกซ้อมหนักและใช้เวลาในยิมให้มากขึ้น ตะวันฉายก็น่าจะมีแรงผลักดันในการต่อสู้นี้เหมือนกันนะคะ และมันก็คงจะดีนะคะ ถ้าตะวันฉายเนี่ยสามารถชนะในการต่อสู้นี้ได้ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยยากที่จะเอาชนะจริงๆค่ะในเวลานี้เขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลยตอนนี้ และเนี่ยเขายังมีไฟต์การต่อสู้ที่แบบโอ้โห เป็นตำนานทุกคนดูแล้วก็ยังตื่นเต้น และยังมีช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์น่าตื่นเต้นในการต่อสู้อีกซุปเปอร์เล็กเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ และการเอาชนะซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นอีกการประสบความสำเร็จ ก็จะเหมือนกับที่ถ้าหากซุปเปอร์เล็กเนี่ยเอาชนะตะวันฉายได้เขาก็จะประสบความสำเร็จมากๆ และถ้าตะวันฉายสามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้ก็คือประสบความสำเร็จมากๆเหมือนกันค่ะซุปเปอร์เล็กเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ในการเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ต้องไม่คิดถึงเรื่องที่เขาเสียเปรียบให้ตะวันฉายอย่างเรื่องที่เขาตัวเล็กกว่าตะวันฉาย แต่ให้โฟกัสไปสิ่งที่เขามีและ skill ของเขา สิ่งที่แย่ที่สุดนักมวยสามารถทำได้ตอนที่ขยับขึ้นไปในรุ่นที่น้ำหนักมากกว่าเนี่ยก็คือการเพิ่มน้ำหนักโดยตั้งใจค่ะ เพื่อที่จะเป็นคนที่ตัวใหญ่ในรุ่นและทุกครั้งที่เห็นแบบนี้นะคะ ก็มักจะจบไม่สวยตลอดเลยค่ะ พวกเขาจะเหนื่อยง่ายขึ้น และพวกเขามักจะช้าลงด้วย สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือให้กินเหมือนเดิม แล้วก็ลดน้ำหนักทำน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่รุ่นนั้นต้องการ ซึ่งก็ไม่น่าจะเยอะมากเท่าไหร่ซุปเปอร์เล็กต้องโฟกัสไปที่จุดแข็งของตัวเองค่ะ และทำให้ตะวันฉายสับสน หรือทำให้เขาประหลาดใจในการเริ่มต้นการต่อสู้อย่างรวดเร็วและแบบดุดันมากๆ ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้นะคะ ตะวันฉายเนี่ยชอบใช้เวลาเล็กน้อยกว่าจะเริ่มต้นการต่อสู้จริงๆ และถ้าซุปเปอร์เล็กกดดันนะคะ คงทำให้ตะวันฉายเนี่ยรู้สึกอึดอัดแน่นอนซุปเปอร์เล็กต้องทำให้ตะวันฉายเนี่ยยากต่อการใช้อาวุธหลักของเขา ดังนั้นนะคะซุปเปอร์เล็กต้องอยู่ห่างๆ ตะวันฉายจะได้เตะไม่ได้ และซุปเปอร์เล็กก็จำเป็นต้องทำให้ตะวันฉายเนี่ยบาดเจ็บที่ขานะคะ ตะวันฉายจะได้ไม่มีความสามารถในการเตะหนักๆ เตะแรงๆ เหมือนที่เขาทำเป็นปกติ และจะทำให้ตะวันฉายเนี่ยเคลื่อนไหวได้ช้าลงด้วยนะคะ เพราะว่าขาเขาได้รับบาดเจ็บ มันยากมากที่จะเดานะคะ ว่าใครจะเร็วกว่า แต่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยแม่นมากในการเตะหรือการต่อย หรือแม้แต่การฟาดศอก ซุปเปอร์เล็กเนี่ยควรจะโฟกัสไปที่ประสิทธิภาพของการโจมตีนะคะ ไม่ใช่จำนวนของการโจมตี กุญแจสำคัญของซุปเปอร์เล็กคงจะเป็นการควบคุมระยะค่ะ และไม่ให้ตะวันฉายรู้สึกสบายใจในการต่อสู้ ส่วนตะวันฉายนะคะจำเป็นต้องเดินหน้าบุกเข้าหาแทนที่จะปล่อยให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเดินบุกเข้าหา และทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเดินถอยหลัง มันยากที่จะออกอาวุธที่ดีๆ หรือหนักๆในการเดินถอยหลังนะคะ ตะวันฉายเนี่ยต้องทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยรับรู้ถึงความต่างของรูปร่าง และนี่มั่นใจเลยว่าตะวันฉายเนี่ยก็อาจจะโดนหมัดหนักๆนะคะ ตะวันฉายต้องระวังตรงนี้นะคะ ต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยโดนต่อย แต่ก็ไม่ควรจะต่อสู้แบบยึกยักหรือลังเลในการออกอาวุธ ระหว่างนักสู้สองคนนี้นะคะ ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับตะวันฉายเนี่ย ตะวันฉายเป็นคนที่หมัดหนักกว่า ตอนที่ตะวันฉายอยู่ในระยะประชิดเขาควรจะโจมตีด้วยการออกหมัดชุดที่ลำตัว และจบลงด้วยการฟาดศอกที่หัวแบบแรงๆ แรงเท่าที่จะทำได้ และถ้าเมื่อไหร่ที่โจมตีจากการออกชุดคอมโบแล้วนะคะ ก็ให้ถอยหลังไป1 step และสร้างระยะห่าง เพื่อเตะแรงๆไปที่ช่วงลำตัวหรือว่าขาล่างก็ได้ ถ้าตะวันฉายสามารถต่อยหนักๆ หรือเตะไปโดนเป้าได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับแค่เวลาเท่านั้นค่ะ ก่อนที่จะจัดการซุปเปอร์เล็กได้ นี่พูดมันก็ดูง่ายนะคะ คนที่พูดก็พูดได้อะเนาะ แต่ทำจริงๆเนี่ยมันก็ยากมาก ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะคะ และมันยากมากด้วยการที่จะโจมตีเขา สิ่งสำคัญในการเอาชนะซุปเปอร์เล็กนะคะ ก็คงจะเป็นการโจมตีหนักๆด้วยการต่อยและการเตะให้โดนเป้าอย่างแม่นยำ ก็แอบสงสัยนะคะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะทนต่อลูกเตะของตะวันฉายได้มากเท่าไหร่ ถ้าให้นี่เดานะคะ ก็คงได้ไม่มากเท่าไหร่โดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าเป็นลูกเตะทรงพลังของสายดารา อีกอาวุธสำคัญของตะวันฉายคือสวนเก่งมาก เวลาคู่ต่อสู้ต่อยหรือเตะ นี่ก็น่าจะเป็นอีกข้อได้เปรียบของตะวันฉายนะคะ ความเก่งความแม่นยำของเขาจะทำให้เกิดความต่าง จากที่ดูตอนที่ซุปเปอร์เล็กต่อสู้กับทาเครุนะคะ วิธีที่จะโจมตีซุปเปอร์เล็กเนี่ยคือโจมตีด้วยการออกคอมโบ ไม่ว่าจะเป็นการต่อยหรือการเตะ แต่ไม่ให้แค่เตะหรือต่อย 1-2 ครั้งนะคะ เพราะมันยากที่จะล็อกให้เขาอยู่กับที่ การต่อสู้แบบนี้นะคะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่คิดว่าซุปเปอร์เล็กจะได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่พอคิดไปคิดมาอีกที ตะวันฉายก็ได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะชนะได้เหมือนกัน พวกเขาทั้งคู่เนี่ยมีทั้งข้อได้เปรียบและข้อได้เสียเปรียบนะคะ แต่นี่จะให้ตะวันฉายได้เปรียบมากกว่านิดนึงสำหรับซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันต้อง perfect ทุกอย่างถึงจะชนะได้ แต่สำหรับตะวันฉายนะคะ ถ้ามีอะไรที่แบบพลาดนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ยังสามารถเอาชนะได้อยู่ ทั้งสองคนนี้นะคะมีความเสี่ยงมากแต่ก็สาเหตุต่างกัน แต่ทุกๆการต่อสู้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ ยิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่นะคะ นักสู้ทั้งสองคนก็จะมีผลตอบแทนที่สูงมากตามไปด้วยสำหรับทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ว่าใครจะเอาชนะใครนะคะ ก็จะเป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆ ถ้าซูเปอร์เล็กสามารถเอาเข็มขัดมาจากตะวันฉายได้นะคะ มันก็คงยากมากไม่ว่าสำหรับใครก็ตามมาทำแบบนี้อีก และคงเป็นตำนานที่พิเศษมากๆ เป็นตำนานที่แบบ perfect สุดๆ มันคงเป็นอะไรที่elite มากๆอะค่ะ มันจะเป็นตำนานของเขา และเขาก็จะเป็นคนที่น่าจดจำสำหรับทุกๆ คนไปตลอดกาล และถ้าตะวันฉายสามารถเอาชนะได้นะคะซูเปอร์เล็กก็คงจะเป็นนักสู้ที่เก่งมากๆ ที่เขาสามารถเอาชนะได้ในช่วงรุ่งๆของซูเปอร์เล็ก โดยเฉพาะเลยนะคะ จากสิ่งที่ซูเปอร์เล็กเนี่ยได้สร้างเอาไว้ แต่คนที่จะชนะจริง ๆนะคะ ก็คือคนดูอย่างเราๆนี่แหละค่ะ ที่ได้ดูการต่อสู้ที่ดีมากๆแบบนี้ และนะคะ ยังไงก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เห็นซูเปอร์เล็กขยับขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทและได้ต่อสู้กับตะวันฉาย มันคงเป็น fight ที่ดุเดือดมากๆ